สวัสดีครับพี่ๆนาๆทุกท่านนะผมวันนี้บ่าวเปานะผมมาจัดกล่องสุ่มนะผมสินค้าอุปกรณ์การเกษตรนะครับผมคุณจะได้ไปทั้งหมดนะผมเกินห้าชิ้นแน่นอนนะครับผมและของแถมอีกนะผมสองถึงสามรายการนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้ดูนะผมอ่ะ ก่อนอื่นผมจะใส่กล่องนี้ไปให้นะผมนะฮะ อันนี้เป็นคาดฟันฉลามนะผมนะฮะ นี่นะฮะ แบบนี้นะครับผมแล้วก็เป็นจอบมินินะครับผม อ่านะฮะหัวเคียวต่อด้ามนะครับ นะครับตัวนี้เป็นเหล็กแมงกานีสพิเศษนะผมสันหนานะผมต่อด้ามสั้นด้ามยาวได้นะผมผมจะแถมมาให้สองชิ้นสามชิ้นนะครับผมแบบนี้นะผมแล้วก็มีดแต่งกิ่งนะครับผมแบบนี้นะผมหนึ่งชิ้นสองชิ้นนะครับผมอ่ะแล้วก็เคียวคามะด้ามแดงตัวนี้นะผม อาจจะเป็นหนึ่งชิ้นสองชิ้นนะครับผมนะฮะหรือจะเป็นกรรไกรนะผมญี่ปุ่นรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะแถมไปให้ด้วยนะผมรับรองนะผมเกินหนึ่งกิโลครึ่งแน่นอนนะครับผมกล่องหนึ่งนะผมสี่ร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางครับผมนะฮะหรือจะเป็นจอบมินิแบบนี้นะผม นะฮะก็ส่งไปให้นะผมห้าตัวเดี๋ยวผมสุ่มไปให้นะผมรับรองถูกใจนะผมแน่นอนนะครับผม